ขวัญ สวัสดีค่ะ พบกับช่องน้องขวัญใจเมืองสุรินทร์ค่ะ จ้าเอ๋ น้องขวัญใจจ๋า จ้าสวัสดีค่ะ สวัสดียามเช้านะคะ น้องขวัญจ๋า ไปไหนคะ ขวัญจะไปไหนจ๊ะ จ้าเอ๋เอ๋ จ้าเอ๋เอ๋ ไปหาแม่แล้ว ไปหาแม่แล้ว อืม อืม แม่จ๋า ทำไมเต้านมแม่มันเล็กจังเลยเนาะ เฮ้ย อะไรคะน้องขวัญ จะมันเอากับพี่หยกไม่มี พี่หยกไม่มี อะไรคะ หืม อ้าว ทำไมดูด ดูดแป๊บเดียวเอง ดูดอีก ดูดนานๆเลย กินนมแม่อีกแล้ว ไหลบ่น้อขวัญเอ้ย อืม เนี่ยก็พอได้กินนิดหน่อยนะคะ โอ้โหหลับตาดื่มนมเคลิ้มเชียวเลยนะน้องขวัญ แม่จ๋าผลิตน้ำนมเยอะๆให้น้องขวัญหน่อยค่ะเอาแบบเยอะๆเลย อืม เปลี่ยนข้างก่อนจ้า เฮ้ยไปไหนคะ จ๋า อิ่มแล้วเหรอคะ หนูอิ่มหรือยัง ไปแล้วไปแล้วไปไหนเอ่ยไปไหนเอ่ย ไปไหนคะ จ้าเอ๋ อาจ้าเอ๋ ขวัญ โอ้โห ทำไมเสียงดังอย่างเลยน้องขวัญ โอ้โห โอ้ อ่า มานี่ มานี่มา ทดสอบระบบเสียงนะ โอ้อ่าจับมือจับมือก็ได้อ่าจับมือจับมือ โอเคดีกันค่ะจับมือดีกันนะดีกันนะดีกันแล้ว อ๋อ อ่าอาจารย์เอ๋ อาจารย์เอ๋มาแอบจุ๊บพี่หยกเอ้ย โอ้มีเด็กน้อยมาแอบจุ๊บ โอ้โห จับมือไปเลยเอาไปเลย เจ้านาฬิกาด้วยไหมคะเนี่ย ขวัญ เอ๊ พี่กับน้องเขาเล่นอะไรกันเนี่ย ว้า เดี๋ยวเดี๋ยวพี่หยกให้กินนมเสริมแล้วค่อยไปนอนเนาะ ค่ะ เดี๋ยวเราทานนมเสริมดื่มนมเสริมก่อนนะจ๊ะ ว่าตอนนี้ก็ง่วงแล้วเริ่มแบบว่างอแงแล้ว ไม่ไปไหนหรอกก็มาวนเวียนวนเวียนอยู่กับแต่น้องหยกนะ ว่ายังไงเหยียบขาไว้อีกนะคะเนี่ย เหยียบขาไว้อีกโอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ ใครเหยียบขาพี่หยกเนี่ย อยากได้อีกนะอยากได้อีก จะเอาไปไหนเอาไว้ดูนาฬิกาดูเวลากินนมใช่ไหม โอ้อยากอยากดู เวลากินนม อืม ขนเยอะ สวัสดีค่ะ โอ้โหสุดยอดเก่ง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 แล้วเล่นโต้ตอบกันใช่ไหมน้องขวัญโอ้ เอากอดน้องขวัญหน่อยกอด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 ไปเล่นเปียกน้ำอะไรมาเนี่ย น้ำลายนะสิ <laughs> สวัสดีค่ะไปไหนคะน้องขวัญ โอ้ ไปไหนไปไหนหนูจะไปไหน <laughs> อันนี้ก็จะได้เวลากินนมกินนมในช่วงเช้าของน้องขวัญใจแล้วโอ้ยขวัญใจหิวเห็นนมนะคะหิวนมด้วยแล้วก็เห็นน้องหยกนะคะถือขวดนมนะคะ อ้าวเร็วๆหน่อยสิพี่หยกเร็วๆหน่อยสิ หนูหิวแล้วนะ โอ้โห อ๋อได้ยินเสียงเขย่านมด้วยโอ้โห เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย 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 จ้าเอ โอเคโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอนมให้อุ่นๆนิดนึงก่อนเดี๋ยวแป๊บนึง เพิ่งชงมาเสร็จเมื่อกี้เองนะคะ หนูไม่ยอมแล้วหนูไม่ยอมแล้วเร็วๆหน่อยพี่หยก พี่หยกจ๋าเร็วๆหน่อยพี่หยก นี่นะก็วันนี้ก็ให้น้องนี่นะปริมาณขนาดของนมในวันนี้นะคะนี่อยู่ที่นี้นะคะ นี่เดี๋ยวมาลุ้นกันค่ะว่าขวัญใจถ้าจะดื่มหมดขวดหรือเปล่านะคะ หมดหรือเปล่าน้องขวัญ พอไปแล้วพอไปเกี่ยวหญ้าแล้ว เดี๋ยวแป๊บนึงมันยังร้อนๆอยู่แป๊บนึง เฮ้ยเฮ้ย หิวแล้วหนูหิวแล้วค่ะหนูหิวแล้ว โอ้ ลงไปก่อนลงไปก่อนลงไปรอด้านล่าง วัยรุ่นนมผงต้องรอด้านล่างนะคะแป๊บเดียว ขอเวลาอีกสองนาที พี่หยกจ๋าใจเย็นไม่ไหวแล้ว ใจเย็นไม่ไหวแล้ว โอเคค่ะเดี๋ยวไปป้อนนมให้กับน้องเลยจ้า นี่นะคะน้องหยกก็จะมาป้อนนมเสริมให้กับน้องขวัญใจในรอบช่วงเช้านะคะขวัญใจหิวแล้วใช่ไหมป้าไปเข้านมแม่ก่อน เวลากินค่ะก็ต้องให้น้องกินใกล้เต้าแม่นะคะไม่ไม่กินข้างนอกนะเดี๋ยวไหนนมแม่อยู่ฝั่งไหนกินนมแม่ก่อนค่ะ ไหนไม่ใช่กินนมแม่ก่อน นี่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 อยู่ตรงนี้ น้องขวัญกินนมแม่ก่อน เดี๋ยว เดี๋ยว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 ต้องดูดนมแม่ก่อนแป๊บนึงไม่ดูดไม่ให้กินนะ อืม หมดแล้ว หมดแล้วค่ะหมดแล้วไอ้ เจ้าอีกหมดแล้วมันหมดแล้วเย่ค่ะหมดแล้วนะคะนี่ค่ะหมดแล้วจ้า เอากินนมแม่ต่อเลยค่ะก่อนมากินนมแม่ต่อค่ะ หมดแล้ว อ่ากินนมแม่กินนมแม่ นี่เก่งจังเลยเก่งจังเลย เก่ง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  เย้ หมดแล้วค่ะกับพี่หยกหมดแล้ว หมดแล้ว นี่ เดี๋ยวเดินเล่นแป๊บนึงค่ะเดี๋ยวก็จะไปนอนแล้วพาเด็กน้อยเข้านอนแล้ว มา มาเลยมาเลย มาเลยมาเลย โอ้พี่หยกลืมผ้าเช็ดปากให้หนูเลย มามาเช็ดคราบนมก่อน โอ้เตรียมไว้ก็ลืมหยิบมาให้หนูหน่อย เช็ดก่อนกินนมเปื้อน ไม่ช่วยเช็ดด้วยเหรอคะ อุ้ย แม่จะช่วยเช็ดหนูด้วยเนี่ย เห็นไหมขนาดแม่ก็ยังรักหนูเลย จ้าจ้าโอเคค่ะ อะไรคะ เริ่มง่วงแล้ว ว่ายังไงเนาะว่ายังไงเนาะ <laughs> พี่หยกจ้าเร็วๆจ้า พี่หยกรู้ไหม ว่าหนูง่วงแล้ววันนี้หนูตื่นแต่เช้าด้วย อุ้ยเสียงท้องใครร้องเนี่ย เสียงท้องใครร้องเนี่ย ค่ะเดี๋ยวน้องหยกขอตัวไปเตรียมที่นอนให้กับน้องก่อนนะคะ เดี๋ยวก็น้องหยกก็จะไปปูที่นอนให้กับน้องนะคะ เดี๋ยวคอยดูนะคะว่าน้องจะมาตามน้องหยกหรือเปล่า ขวัญใจ ขวัญใจจ๋า จ้าเอ๋ โอ้ ง่วงนอนหรือยังคะ อยากนอนหรือยังคะ มายังไงง่วงหรือยัง โอ้โห อ๋อ อืม เฮ้ คนเก่งคนเก่งเขาขอแบบอืมชื่นใจจังเลย ชื่นใจจังเลย เอาท่าไหนอะหันหัวหันหางไปทางไหน จะหันหัวไปฝั่งไหน จ้าเอ๋ หนูจะนอนท่าไหนแบบไหนคะ ถนัดท่าไหน อืม กอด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 ไว้ก่อนกอดไว้ก่อน ไม่นอนพี่หยกนอนแล้วแหละถ้าไม่ใครไม่นอนพี่หยกนอนแล้วนะ พี่หยกขอนอนก่อนนะ นอนแล้ว อืมเฝ้าพี่หยกเลย ให้หนูนอนแล้วหนูไม่นอน อืม พี่หยกนอนแล้ว อย่าเหยียบพี่หยกก็แล้วกันนะ อย่าเหยียบพี่หยกนะ ว้าว ใจ ใจ โอ้